สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะฮะตอนนี้ก็ จ่ายสตางค์กันนะครับทุกท่าน
ในโพธิ
ร้อยสี่สิบห้า
ในโพธิ Channel
นี่ดิรู้จักกี่บ่ ว้ายไม่รู้จักเราเลย ขอบคุณที่รู้จักเอกกี้ซียูขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณครับ
ถ้าอยากดูตัวเองเข้าไปดูในกัปตันดัมซิ่ง
น่ารักมาก ฮะ
เท่าไหร่
เอาแล้วทางคุณเล่นยังอีกแล้วพี่น้องมาดูหาอะไรกินดีกว่า เอฟ ซี มีก็มีค่ะอ่าไอติมโอบะมี่เนาะไอติมขนมปังเนาะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
อะไรอีก หวานเย็นนี่บ่
เออ
ไอ้ยา
เอฟ ซี ผมเนี่ยอร่อยมากเลยสองบาทนะครับผมเนี่ย กินอุ้มเยอะ เจ๊ๆเลย อืมนี่ผมเนี่ย
แล้วผมผม
คุณแต่ผมผมแต่คุณ หวานมากเลยนะ สมราคาไอพีสองบาทนะครับผม
โอ้หวาน
หวานอืม
สองบาทพอแล้วห้อง
หวานเหมือนหน้าตาเลย
อืม
บาทสวัสดีครับ รอครับรอ
เดี๋ยวน้ำก่อน เอฟ ซี
อร่อยวะ
จ่ายเงินก่อนจ่ายเงินก่อนสองบาท
เนาะสองบาทสมราคาเนาะเออมันคุ้มกลเกินราคาเนาะ
เจ้าจ่ายแล้วบ่ฮัน
เดี๋ยว
จ่ายแล้วบ่ โอ้ทางนู้นก็แจกแจกนามบัตรกันนะ เอฟ ซี ทุกท่าน ให้กับน้องๆเด็กนักเรียน นะครับเพื่อที่จะได้มาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเรา นะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับน้องๆ เดี๋ยวนะ เอฟ ซี
เอซีตัวจิ๋ว
ตอนนี้พวกเราก็จะ
ช่องไอมีเกมเด้อมีเกมยิงกันเด้อ
โอ้ยานี่ขี้ขี้ตัวเล็กน้อยแล้วพ่อใหญ่นี่
เกมยิงกันนะ มีเลย
เดี๋ยวผมจะจ่ายเงินก่อนนะ เอฟ ซี นะแป๊บนึงนะ นี่ครับระหว่างนี้เราก็จะไปแล้วเอ้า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 ยังอีกละยังอีกละเฮ้ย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  โอ้โห รถตกหลุม ไปก็ได้หามบาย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 ครับสวัสดีครับ อืม ไป นี่ฮะเราก็จะกลับไปบ้านยายนางแล้ว อ้วน อ้วนนะมูบูบูป่ะนะ
มีคู่สาวบ่
รู้จักบูบูเป็นปะ นั่นแหละพ่อบูบูนี่ น่ะ
มีคู่สาวแค่บ่
เพื่อนลูกชายค่อยนี่ เขาเคยเล่นด้วยกันอยู่จื้อได้ปะ จื้อได้โอเค เพื่อนบูบูคนนั้นน่ะคนอ้วนๆน่ะ
ไป
ไปได้แล้วไปแล้วไปไปเลย จะอยู่ทำไมสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ไปลุยงานต่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้อง
โอ้โห
ปั่น
เอฟ ซี
นะ
กำลังใจ นะครับจากข้างทางจากเด็กๆตอนนี้เราก็จะไปบ้านยายนางนะทุกท่านนะหลังจากรับประทานอาหารเสร็จเนาะ บ้านน้ำตาลหนังเค็ม นี่ฮะจะเลี้ยวมาสู่บ้านยายนางแล้วทุกท่าน ใกล้มาแล้วพี่น้องกลับมามามาแล้ว
มาถึงบ้านยายนางแล้ว
มาถึงบ้านยายนาง มาดูกันก่อนนะครับว่างานถึงไหนกันแล้วนะครับปูนเป็นยังไง
ฮะ
น่าจะยังไม่แห้งหรอกเพราะว่าเราไปกินข้าวแป๊บเดียวเอง
ตรงนู้นไม่ติดแต่ว่าติดตรงนี้
นะโอเคมา
ลง
ลงกันเลย เอฟ ซี ฮะ จริง เรากินเสร็จแล้วเราก็มาเลยไง ผมว่า ปูนน่าจะยังไม่แห้งหรอกค่อยว่าได้ อืม
งานเราก็
ดูปูนก่อนดูปูน โอ้ยยังเหลือเหลือโอ้ยยังอีกโอ้ย
จะ เริ่มขัดได้นะครับ
ครับ โอ้สวัสดีครับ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  เออเอาเอา
นี่อันนี้เราก็ก่อ ก่ออุ้ย
โอ้
แข็งเลย
เว้าเรื่องแม่น้ำตาไหลเลยเนาะคือเว้าแหละวันแม่เอาเอาเอา
บางอยู่แม่ช่วย
โอ้ไม่มีแม่เอา เอฟ ซี ปูนยังไม่แห้งนะยังมันหมาดอีกเป็นชั่วโมงนู่นแหละนะครับ
ใช่ครับผม ผมว่างี้ประมาณชั่วโมงกว่า
ต้องนั่งพักกันก่อนหรือเปล่าไม่รู้เนาะทำอย่างอื่นรอเนาะ
เรามีมีมีงาน
เออ อาจจะเป็นว่าตอนนี้ตอนจบก็ได้นะ
งานอะไรเหรอ
เอฟ ซี คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า
งานอะไรเหรอ
เอฟ ซี ทุกท่านนะมาถึงบ้านยายนางแล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันต่อนะครับ
อ๋อยังไม่บอกเนาะ โอเคครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับคลิปนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวรอดูครับผมระหว่าง